ถัดมานะครับมาดูในเรื่องของการใช้ past tense กันบ้างนะครับ ซึ่ง past tense ส่วนใหญ่ตรงนี้ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาอธิบายในสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตเหมือนเป็นเรื่องเล่าอะครับเหมือนเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเนาะเริ่มต้นจาก tense แรกเลยครับก็คือ past simple tense past simple tense จำไว้เลยว่ามันคือจุดของเวลาที่เกิดขึ้นในอดีต ยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ณจุดนี้นะครับมันอาจจะเป็นเหตุการณ์จุดจุดหนึ่งที่เกิดขึ้นในอดีตตอนไหนก็ได้นะครับจบไปแล้วนั่นเองยกตัวอย่างเช่น I won the lottery นะครับฉันถูกลอตเตอรี่นั่นเองถูกไปแล้วเมื่อเช้านี้อาจจะเป็นเมื่อวานแล้วแต่นะครับจะมี time markers บอกก็ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เป็นประสบการณ์อย่างที่ผมบอกจำได้ไหมเมื่อไหร่ที่มันเป็นประสบการณ์เช่นเคยไปประเทศไหนตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เว้นเราควรจะใส่ time marker ในการบอกเวลานะครับตรงนี้ก็คือ past simple tense ครับมาดู past continuous กันบ้างนะครับ past continuous เมื่อไหร่ที่พูดไปถึง continuous เน้นไปที่ action ครับ ตัวนี้มีวิธีการใช้หลักๆ สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ มาดูกันรูปแบบแรกครับ I was watching T V last night ตรงนี้จะมี last night หรือไม่มีก็ได้นะครับ แล้วแต่อย่างที่อาจารย์โจบอกใน tense วิธีการใช้ก็คือว่าในอดีตเราสนใจแต่ time marker เป็นหลักเลยถูกไหมครับ แต่ในเวลาเราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ถามว่าฝรั่งเขาจะมานั่งบอกตัวบอกเวลาพวกนี้ไหมบอกได้ครับไม่ผิดแต่เขาก็ไม่ได้ strict ถึงขั้นว่าไม่ใส่ตัวบอกเวลาพวกนี้มาแล้วประโยคจะผิดทันที เพราะในตัวของ was watching เป็นการบอก tense อยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะเนาะตัวนี้ครับแตกต่างไงกับ I watch T V last night ครับ ตรงนี้เราต้องการเน้นไปที่ action นั่นเอง มีการเน้น action การกระทำเมื่อคืนมากกว่าตัวที่เราบอกเป็นแค่จุดของเวลาซึ่งไม่มีการเน้นย้ำอะไรเลยนะครับ มาดูวิธีการใช้ที่สองครับตรงนี้ Past continuous เหตุการณ์หนึ่งนะครับกำลังดำเนินอยู่ในอดีต เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาแทรกครับ เหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกครับ เหมือนเป็นจุดของเวลา อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่ที่มันเป็นจุดของเวลา เราจะใช้ past simple tense ในการอธิบายนะครับ เหตุการณ์ที่เป็นฉากหลังจะใช้ past con นะครับ ยกตัวอย่างเช่น When I was preparing lesson a telephone rang ครับ ในขณะที่ฉันกำลังเตรียมการสอนอยู่นั้นเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ ในขณะที่ผมกำลังเตรียมการสอนอยู่ อยู่ดีก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นมา ในขณะที่ผมกำลังสอนอยู่ เหตุการณ์หนึ่งเข้ามาแทรกก็คือ โทรศัพท์ดังขึ้นมาครับ เมื่อโทรศัพท์มันดังลงไปหรือมีใครรับไปแล้ว ผมก็กลับมาเตรียมการสอนต่อ ซึ่งเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกเหมือนเป็นจุดเวลา เราจะใช้ past simple เหตุการณ์ที่เป็นฉากหลังครับที่เกิดขึ้นตรงนี้เราจะใช้ past continuous ในการอธิบายนี่ก็คือวิธีการใช้ที่สองครับ เหตุการณ์หนึ่งดำเนินอยู่ในอดีต เหตุการณ์หนึ่งเข้ามาแทรกนั่นเองครับ มาดูวิธีการใช้สุดท้ายนะครับ วิธีการใช้ที่สามของ tense ตัวนี้ครับ นั่นก็คือ เหตุการณ์หนึ่งกำลังดำเนินอยู่ในอดีตครับ เหตุการณ์หนึ่งก็ดำเนินอยู่ในอดีตด้วยไปเป็นคู่ขนานกันไปในอดีตครับ ยกตัวอย่างเช่น when I was เหมือนเดิมเลยนะครับ preparing lesson ในขณะที่ผมกำลังเตรียมบทเรียนอยู่นั้น you were reading books ในขณะที่ผมกำลังเตรียมบทเรียนอยู่นั้น คุณก็อ่านหนังสือไปด้วยเป็นช่วงเวลาเดียวกันในอดีตที่เกิดขึ้น หรือยกตัวอย่างว่าในขณะที่คุณกำลังอ่านหนังสืออยู่ น้องของคุณกำลังเล่นเกมอย่างเงี้ยนะครับ When you were reading books, your brother was playing game, something like that นะครับ ยกตัวอย่างอย่างนั้นเนาะนี่ก็คือเป็น tense ที่ใช้ในการเป็น tense คู่นะครับ เหตุการณ์หนึ่งดำเนินอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็ดำเนินอยู่ด้วยครับ เป็นคู่ขนานกันไปในอดีต อย่างที่ผมบอกนะครับว่า past tense ส่วนใหญ่ที่เรานำมาใช้ตรงนี้เป็นเป็นการเล่าเรื่องทั้งหมดเลยทำไมเราถึงจะต้องแยก tense ตรงนี้ครับ มาถึงจุดนี้คุณน่าจะเริ่มเห็นข้อแตกต่างหรือสิ่งที่เราต้องการเน้นย้ำของแต่ละ tense แล้วถูกไหมครับว่าการใช้ tense การเลือกใช้ตรงนี้มันจะส่งผลถึง tense หรือความรู้สึกของผู้พูดด้วยนะครับ มันคือลำดับของเวลาที่เกิดขึ้น การที่เราพูด tense อย่างถูกต้องนะครับ มันจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยสามารถลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ มาดูอีก tense หนึ่งครับก็คือ past perfect tense past perfect tense นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีก tense หนึ่งครับที่มักจะมาเป็น tense คู่ครับ เหตุการณ์เกิดก่อนเกิดหลังครับ เหตุการณ์เกิดก่อนใช้ past perfect ครับ เหตุการณ์เกิดหลังใช้ past simple ครับจำง่ายๆนะครับ past perfect ก็คือ พี พี ถูกไหม past simple ก็คือ พี เอส จำไว้ว่าตัวอักษร P มันมาก่อน S อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น past perfect เกิดก่อน past simple ครับ ยกตัวอย่างเช่น I have finished my work before I went shopping. ฉันทำงานให้เสร็จก่อน ก่อนที่ฉันจะไปช้อปปิ้ง ตัวนี้ tense อะไรครับ ตัวนี้คือ past perfect ถูกไหมตัวนี้คือ past simple past perfect เกิดก่อน past simple เพราะฉะนั้นตัวนี้ฉันต้องทำงานให้เสร็จก่อนถูกไหมครับ เมื่อทำงานเสร็จแล้วฉันจึงไปช้อปปิ้งนั่นเอง สังเกตเห็นไหมครับลำดับของเวลาที่เกิดขึ้นในการใช้ tense นี้ เพื่อตอกย้ำความมั่นใจแล้วก็ความรู้สึกถึง tense นี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างในกรณีนี้ มีเด็กนะครับเรียนคลาสของผมตรงนี้ไปสอบมา แล้วทีเนี้ยผลสอบออกมาครับเขา text มาบอกผมว่าเขาส่ง message มาบอกผมว่า I got คะแนนเท่านี้ and I got คะแนนเท่านี้ เกิดอะไรขึ้นครับ เขาบอกว่าฉันได้คะแนนเท่านี้นะ และฉันได้คะแนนเท่านี้นะ ส่งมาบอกแค่นี้ทำให้ผู้ฟังหรือผู้รับสารตัวนี้เกิดความสับสนเลยครับ เพราะอะไรเอ่ย ผมไม่รู้ว่าตัวเนี้ยอันไหนเกิดก่อนเกิดหลังแล้ว เพราะเขาไม่ได้ใช้ tense ในการลำดับเวลามาให้ผม เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถรู้เลยว่า ตัวเนี้ยครั้งไหนกันแน่ที่เป็นการสอบครั้งแรกของเขา และครั้งไหนเป็นการสอบครั้งล่าสุดที่เขาต้องการบอกว่าคะแนนเขาเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ในเรื่องของ tense แยกเหตุการณ์มาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันจะทำให้ผู้ฟังฟังแล้วสามารถ อ๋อ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนนะ อ๋อ เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะบอกว่า I had got ฉันได้คะแนนเท่านี้ในครั้งแรก แล้วก็ฉันได้คะแนนเท่านี้ในครั้งล่าสุดครับ นี่ก็คือในเรื่องของการใช้ tense มาดู tense สุดท้ายครับ past perfect continuous ตัวนี้เรื่องของ past perfect con นะครับ วิธีการใช้ก็จะคล้ายๆกับ past perfect นั่นแหละ มักจะมาเป็น tense คู่เหมือนกัน แต่อย่างที่ผมบอกในตอนต้นครับ เมื่อไหร่ที่เราพูดถึง continuous เมื่อไหร่ที่พูดชื่อ continuous ปิดท้ายแสดงว่านั้นเน้นไปที่ action ครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นแค่การเน้น action ที่เกิดขึ้นครับในอดีต ซึ่งมีเรื่องของการลำดับเวลาเกิดก่อนเกิดหลังด้วยนะครับ ในการอธิบายยกตัวอย่างเช่น I had been preparing lessons before I went shopping นะครับ ฉันเตรียมบทเรียนก่อนที่ฉันจะไปช้อปปิ้ง ตรงนี้เราต้องการย้ำมากยิ่งขึ้นครับว่าเฮ้ยเกิด action อย่างนี้จริงๆ เราต้องการ stress เราต้องการให้เห็นถึง action ที่เกิดขึ้นในอดีตมากยิ่งขึ้นครับ เราก็เลยเลือกใช้ present อ่าเราก็เลยเลือกใช้ past perfect continuous ในการอธิบายหรือสื่อตรงนี้ครับ สุดท้ายนะครับมาดูกันในส่วนของ future tense กันบ้างนะครับ future tense อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า tense กลุ่มนี้จะใช้ในการพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ ดูกันที่ tense แรกเลยครับก็คือ future simple tense ตัวนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตปกติทั่วไป ไม่ได้มีการเน้นอะไรเลย ยกตัวอย่างเช่น I will go to สมุย next month นะครับ ยังจำกันอยู่ได้ไหมว่า แตกต่างไงกับ be going to แล้วนะ be going to มีความชัวร์แล้วก็มีการเตรียมการล่วงหน้าแสดงให้เห็นถึง intention หรือความตั้งใจมากกว่า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหมือนกับเป็น just decided หรือเพิ่งจะตัดสินใจได้ว่า เฮ้ย เดี๋ยวเรากำลังจะไปสมุยนะในเดือนหน้า แต่ไม่ได้มีการเตรียมการอะไรล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใช้ future simple tense ในการอธิบายทั่วๆไป มาดูถัดมาครับ future continuous ครับ เมื่อไหร่ที่พูดถึง continuous เราเน้นไปที่ action ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องการเน้น action ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ยกตัวอย่างเช่น tomorrow I will be teaching from ten to twelve นะครับวันพรุ่งนี้ฉันจะสอนภาษาอังกฤษจากกี่โมงถึงกี่โมง ถามว่าเราจะพูดคำว่า I will teach ได้ไหม ตรงนี้ได้นะครับ จะพูดว่า I will teach from ten to twelve ก็ได้ แต่ตรงนี้ผมต้องการเน้นย้ำในเรื่องของ action ที่จะเกิดขึ้นมากกว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกใช้ future continuous ครับในการอธิบายความรู้สึกของผมตรงนี้ เพราะผมต้องการเน้นย้ำนั่นเองนะครับสำหรับสอง tense ถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็น tense ที่เราไม่ค่อยได้เจอกันละ เพราะฝรั่งเขาไม่ค่อยใช้กันละถูกไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในฐานะที่เราเป็นผู้เรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาที่ สอง ของเราเราควรที่จะรู้ sense ของมันครับว่าเมื่อไหร่ที่เราได้ยินประโยคอย่างนี้ sense ของผู้พูดเขาต้องการสื่อถึงอะไรถึงแม้ว่าสอง tense นี้จะไม่ค่อยได้ใช้หรือไม่ค่อยได้เจอก็แล้วแต่นะครับ มาดูกันตรงนี้เมื่อไหร่ที่พูดถึง perfect มันต้องการเน้นไปที่ result จำได้ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาต้องการเน้น result ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ยกตัวอย่างเช่น by next month I will have worked here for ten months เดือนหน้าตรงนี้ฉันจะทำงานที่นี่ครบ สิบ เดือนแล้วเราต้องการเน้น result ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับว่าเฮ้ยณตอนนี้เรายังไม่ถึง สิบ เดือนถูกไหมครับ แต่มันจะถึง สิบ เดือนในเดือนข้างหน้าตรงนี้นะ เราต้องการเน้น result ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ future perfect ในการอธิบาย และสุดท้ายครับ แน่นอนเมื่อไหร่ที่พูดถึง continuous เราต้องการเน้นไปที่ action ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสอง tense นี้มีความแตกต่างกันอยู่ที่ว่าตรงนี้ต้องการเน้น action นั่นเองครับ ส่วน sense หรือการใช้ก็ใกล้เคียงกันในเรื่องของเน้น result แต่เราต้องการเน้นไปที่ action ด้วยนั่นเองนะครับ By next month I will have been working here for ten months นั่นเอง เดือนหน้าฉันจะทำงานที่นี่ครบ สิบ เดือนเช่นเดียวกันนะครับ แต่มีการเน้นไปที่ action มากกว่านั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการสรุป การวิเคราะห์วิธีการใช้ tense ทั้ง สิบสอง tense ที่ผมพูดมาตรงนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้และก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ knowledge is weapon ความรู้คืออาวุธครับ พยายามสะสมความรู้ตรงนี้ พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะภาษาอังกฤษคือกุญแจสำคัญครับ ที่จะนำพาคุณไปสู่อนาคตที่สดใสครับ